สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่แฟนๆ channel ต้องซุยทุกท่านนะครับ หวังว่าจะเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะ และคลิปนี้เป็นคลิปแรกประจำปี 2021 นะครับ ผมจะไปคุยจัดเต็มเรื่องของเหตุผลสำคัญที่พี่ตองกวินจะคัมแบ็กสู่เมืองทองติดตามกันให้ดีครับสำหรับแฟนบอลกิเลนผยอง แต่ช่วงแรกนะครับ ช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุย มุ่งสู่ 30,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์และคลิปนี้สุดพิเศษนะครับ ผมมีของรางวัลมาแจก หลังจากฉลอง 20,000 sub ใน channel ต้องซุยนะครับ ด้วยการแจกเสื้อตูดูบอลไทย คอลเลกชันล่าสุด 1 รางวัลด้วยกันกติกาง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณเนี่ยกด Subscribe ใน channel ต้องซุย แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ ว่าทำไมคุณชอบดูฟุตบอลไทย คอมเมนต์ไหนถูกใจผม ผมจะไปกดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์ตอบ และผมก็จะแจกเสื้อตูดูบอลไทยคอลเลกชันใหม่ 1 รางวัลให้กับคนนั้นเลยนะครับ มาร่วมสนุกกันได้นะแต่คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ ก็จะไปคุยจัดเต็มถึงเรื่องของเมืองทองกับเรื่องของพี่ตองกวินว่าตกลงยังไงกันแน่ครับ เพราะตอนนี้พูดตามตรงว่ากระแสที่พี่ตองจะคัมแบ็กสู่เมืองทองค่อนข้างสูงมาก เพราะอย่างที่ทราบว่าเมืองทองเนี่ยจะเป็นทีมที่ได้พูดคุยกับพี่ตองเป็นทีมแรก อีกทั้งสถานการณ์ของดังวาลัมผู้รักษาประตู ดีกรีทีมชาติเวียดนามของเมืองทองเนี่ยไม่ค่อยจะดีอาจจะไม่ได้ไปต่อกับเมืองทองนะครับ หลังจากไม่มีชื่อมา 2 เกมติดต่อกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่แฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจกันเยอะมากๆ เพราะชื่อของพี่ตองกวินนะครับ ยังไงก็ยังเป็นเบอร์ต้นๆของเมืองไทย ในคลิปนี้ครับจะไปคุยถึงเหตุผลที่พี่ตองกวินจะคัมแบ็กสู่ทัพกิเลนผยองอีกครั้งว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวที่ผมนำมาเรียบเรียงนะครับ ไปดูที่เหตุผลแรกก็คือเรื่องของสไตล์การเล่นนะครับ เมืองทองในยุคของมาริโอเนี่ยจะเน้นการต่อบอลกับพื้นเป็นหลัก และจะให้ผู้รักษาประตูออกบอลกับเท้าสั้นๆ บิ้วบอลง่ายๆ ไม่มีเตะมั่วซั่วนะครับ คล้ายๆกับฟุตบอลเจลีกเลย ซึ่งพูดตามตรงพี่ตองเนี่ยชอบสไตล์แบบนี้มาก ถึงแม้ว่าพี่ตองเนี่ยอาจจะเป็นผู้รักษาประตูที่ไม่ได้ใช้เท้าทีอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่นั่นมันคือก่อนที่เขาไปเล่นฟุตบอลเจลีก แต่ตอนที่ไปเล่นเจลีกเนี่ยพี่ตองรู้ว่าเขาเนี่ยออกบอลกับเท้าไม่ดี เขาจึงฝึกซ้อมเป็นพิเศษเรื่องของการออกบอลกับเท้าหลังจากซ้อมแบบปกติเสร็จนะครับ โดยเขาซ้อมการออกบอลกับเท้ากับพี่ทิแล้วก็พี่เจชนาทิพย์อยู่บ่อยๆ จนพี่ทิบอกว่าเรื่องลูกเท้าของพี่ตองในตอนนี้ดีมากๆ และพัฒนาขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากนะครับ เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับโอกาสลงเล่นในเจลีก เพราะฉะนั้นพี่ตองเนี่ยจึงอยากเอาวิชาจากเจลีกอันเนี้ย มาใช้กับฟุตบอลไทยนะครับ ซึ่งผมมองว่าพี่ตองเนี่ยเขาอยากโชว์เรื่องอาวุธใหม่ที่เด็ดใหม่ของเขาก็คือเรื่องการออกบอลกับเท้า ซึ่งต้องยอมรับว่าการมาเมืองทองเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ และอีกอย่างพี่ตองเนี่ยก็ดูเมืองทองแข่งบ่อยๆ และเขาชอบสไตล์ของมาริโอยูรอฟสกี้ในรูปแบบการคุมทีมอย่างมากนะครับ เหตุผลที่2กันหน่อยก็คือโอกาสลงเล่นนะครับ ถึงตอนนี้พี่ตองเนี่ยพูดตามตรงครับต้องการโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง เพราะต้องยอมรับว่าตลอด 3 ปีที่ไปค้าแข้งต่างประเทศกับเบลเยียม แล้วก็ในญี่ปุ่นกับเจลีกเนี่ยพี่ตองได้โอกาสลงสนามน้อยมากๆนะครับแทบจะไม่ค่อยได้ลงเลยทำให้ความมั่นใจของเขาหดหาย ซึ่งการกลับมาไทยลีกในครั้งนี้เนี่ยในส่วนตัวพี่ตองเนี่ยเขาก็หวังว่าจะได้รับโอกาสลงเล่น ซึ่งถ้ากลับไปอยู่กับเมืองทอง แน่นอนดังวันลำต้องย้าย เท่ากับว่าจะเหลือแค่สมพรยศ ซึ่งเชื่อว่าพี่ตองน่าจะสู้ได้และน่าจะได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง และอีกอย่างนะครับถ้ากลับมาเมืองทองตอนนี้เนี่ยยังมีเวลาให้พี่ตองได้เรียกฟอร์มเก่งกลับมา เพราะการเล่นกับเมืองทองในปีนี้ไม่ได้กดดันอะไรมาก เพราะเมืองทองเป็นปีที่ทดลองและพร้อมให้โอกาสผู้เล่นนะครับ ไม่ได้คาดหวังถึงการจะไปลุ้นแชมป์ไทยลีกกับ BG หรือการท่าเรือนะครับ ซึ่งน่าจะตอบโจทย์กับพี่ตองเรื่องของโอกาสลงสนาม แล้วก็เรื่องของการเรียกความมั่นใจกลับมานะครับ อันนี้เป็นมุมมองของผมนะ แล้วก็เหตุผลต่อมาก็คือความสัมพันธ์อันดีของพี่ตองกับผู้บริหารและทีม SCG เมืองทองนะครับ ต้องยอมแล้วว่าพี่ตองกลับเมืองทองเนี่ยอยู่กันมานานนะครับ เป็นลูกหม้อของทีม เมืองทองก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่2ของพี่ตอง ซึ่งพี่ตองก็พูดอยู่เสมอว่าเขารักที่นี่อย่างมากๆ อีกทั้งแม่ติ๋มนะครับคุณแม่ของพี่ตองเนี่ยก็ไปตามเชียร์เมืองทองแทบทุกนัด ถึงแม้ว่าพี่ตองเนี่ยจะไม่ได้อยู่กับเมืองทองแล้ว รวมไปถึงพี่ตองนะครับยังมีสายสัมพันธ์อันดีกับผู้บริหารเมืองทอง นอกจากนี้ถ้าเปรียบเทียบว่าเวลาเนี่ยเราไปเจอเรื่องที่ไม่ดี สิ่งที่จะช่วยชโลมจิตใจได้ดี แน่นอนก็คือการกลับบ้านนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับพี่ตองกวิน ตอนที่เขาไปฝ่าอุปสรรคกับการเล่นฟุตบอลต่างประเทศมามาก การกลับมาฟื้นฟูตัวเองที่เมืองทอง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเหมือนการได้กลับมาที่บ้าน ผมมองว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์อย่างมากนะ เหตุผลต่อมาก็คือเมืองทองนะครับ ต้องการผู้เล่นตัวเก๋ามาช่วยประคองน้องๆ ต้องยอมรับว่าในปีนี้นโยบายของเมืองทองก็คือการให้โอกาสเด็กในทีมให้ลงเล่นเยอะที่สุด แต่ในทีมก็ต้องมีนักเตะตัวเก๋าช่วยประคองด้วย ซึ่งตอนนี้เมืองทองเนี่ยผู้เล่นเก๋าๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ที่เห็นชัดๆ2คนหลักๆก็จะเป็นวัฒนาภายนุ่มและแดนเลนะครับกัปตันทีมกับรองกัปตัน ถ้าได้พี่ตองมาอีกสักคนเนี่ยก็น่าจะทำให้ช่วยประคองน้องๆได้ดีขึ้น และจะทำให้เมืองทองมีความสนใจเพิ่มมากขึ้นและเพิ่มความเก๋าได้อีกระดับหนึ่งเลยนะครับเหตุผลสุดท้ายบทบาทกัปตันทีมที่รออยู่ครับ เชื่อว่าถ้าพี่ตองกลับมาที่เมืองทองเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะได้รับบทบาทเป็นกัปตันทีม เพราะว่ากัปตันทีมคนปัจจุบันอย่างวัฒนาภายนุ่ม ผมก็เชื่อว่าพี่ไม้พร้อมจะหลีกทางให้กับพี่ตอง ด้วย character ของพี่ตองครับในความเป็นผู้นำคอยกระตุ้นน้องๆผมคิดว่าถ้าเขาเป็นกัปตันเมืองทองน่าจะช่วยกระตุ้นแข้งวัยรุ่นในทีมได้เป็นอย่างดี เพราะเขาคือไอดอลของใครหลายๆคนแล้วก็ประสบความสำเร็จมามากและก็มีประสบการณ์ทั้งฟุตบอลเบลเยียมฟุตบอลเจลีกรวมถึงฟุตบอลไทยนะครับซึ่งมันค่อนข้างตอบโจทย์กับเมืองทองมากที่สุดและอีกอย่างครับคิดดู passion ของเมืองทองจะมีเยอะมากๆมาริโอยูรอฟสกี้ เรียกได้ว่าคอยกระตุ้นนักเตะข้างสนามส่วนพี่ตองกวินคอยกระตุ้นนักเตะในสนามแข้งเมืองทองวิ่งกันมันแน่นอนนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะนี่ก็เป็นเหตุผลที่ผมลองมาวิเคราะห์เองนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามเมื่อยังไม่มีการชูเสื้ออย่างเป็นทางการก็ยังไม่การันตีว่าพี่ตองจะกลับมาเมืองทองซึ่งแฟนบอลกิเลนผยองต้องลุ้นกันนะครับเพราะตอนนี้อีกหนึ่งทีมที่แสดงความสนใจในส่วนของพี่ตองกวินอย่างท่าเรือก็พร้อมดึงตัวไปร่วมทีมเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นท้ายคลิปนี้ครับผมจะมาลองวิเคราะห์เหตุผลที่พี่ตองจะย้ายไปอยู่กับการท่าเรือแบบสั้นๆกันบ้างเหตุผลแรกก็คือการท่าเรือนะครับแสดงความชัดเจนว่าอยากได้ตัวพี่ตองไปร่วมทัพเพราะมาดามแป้งเนี่ยเคยออกมาชวนพี่ตองผ่านสื่อว่าให้มาอยู่ที่ท่าเรือให้มาช่วยกันนะครับนอกจากนี้การท่าเรือเนี่ยยังมีโปรแกรมฟุตบอล AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มรออยู่รวมถึงต้องการลุ้นแชมป์ไทยลีกกับ BG ไปยาวๆซึ่งประสบการณ์ของพี่ตองกวินเนี่ยช่วยท่าเรือได้เยอะแน่นอนเพราะว่าประตูทั้ง3คนของท่าเรือในชุดปัจจุบันเนี่ยทั้งวรวุฒิศรีสุภารัตนัยส่องแสงจันทร์รวมถึงวัชระบัวทองฝีมือดีจริงนะครับแต่ทว่าพวกเขาไม่ค่อยนิ่งพร้อมหลุดทุกเมื่ออย่างเกมล่าสุดวรวุฒิศรีสุภาก็โดนยิงไปถึง6ประตูไม่รู้ว่าความมั่นใจจะเป็นยังไงแต่ถ้าท่าเรือได้พี่ตองมาเนี่ยการแข่งขันภายในทีมจะสูงขึ้นและอีกอย่างการท่าเรือพร้อมทุ่มดึงตัวพี่ตองกวินมานะครับ เหตุผลต่อมาคือเรื่องของความสำเร็จพูดตามตรงว่าการท่าเรือในตอนนี้คือทีมลุ้นแชมป์นะครับเพราะด้วยศักยภาพผู้เล่นต่างๆที่ทางท่าเรือดึงเข้ามา แล้วก็เงินทุนต่างๆของมาดามแป้งนะครับซึ่งพี่ตองเนี่ยจะมีโอกาสคว้าโทฟี่แชมป์แน่นอนส่วนถ้าไปเมืองทองก็มีโอกาสแต่ต้องใช้เวลาอีกสักพักนะครับถึงจะกลับมาอยู่ในการลุ้นแชมป์ไทยลีก ซึ่งก็อยู่ที่พี่ตองว่าจะเลือกอะไรนะครับแต่ถ้าว่าการไปท่าเรือเนี่ยพี่ตองก็จะยังไม่การันตีตัวจริงแน่นอนต้องแย่งตำแหน่งกับทั้งวรวุฒิแล้วก็รัตนัยนะครับรวมถึงยังมีเวลาให้พี่ตองปรับตัวไม่มากเพราะปีนี้การท่าเรือต้องการลุ้นแชมป์ไทยลีกถ้าพี่ตองไปและลงเล่นพี่ตองก็ต้องทำให้ดีเลยเรียกได้ว่าห้ามพลาดเด็ดขาดถ้าพลาดเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเสียตำแหน่งตัวจริงแล้วก็เป็นวรวุฒิกลับมาอะไรประมาณนี้ในมุมมองของผมนะครับซึ่งเชื่อว่าบทสรุปของพี่ตองกวินจะไปอยู่กับทีมไหนระหว่างเมืองทองกับท่าเรือคงได้บทสรุปในเร็วๆนี้นะครับส่วนตัวผมคิดว่าพี่ตองกลับเมืองทองเนี่ยเหมาะสุดๆเมืองทองในตอนนี้นะครับ ปลุกกิเลนต้องใช้เลือดกิเลนและอีกอย่างถ้าเกิดอยากจะปลุกกิเลนให้กลับมาพยองการที่ใช้กิเลนที่เป็นกิเลนเก่าๆและก็เคยพยองและยังมี passion อยู่เต็มที่น่าจะช่วยให้กิเลนเลือดใหม่พยองได้ขึ้นกว่าเดิมนะครับผมมองว่าน่าจะเหมาะอย่างมากนะสำหรับพี่ตองกับเมืองทองกลับมาเรียกความมั่นใจกลับมาสานต่อตำนานกลับมาเป็นกัปตันทีมเหมาะสุดๆนะครับแต่ผมก็ย้ำอีกครั้งว่าในเมื่อยังไม่มีการชูเสื้ออะไรก็เกิดขึ้นได้ทางด่วนมีลงหลายเส้นทางให้จับตาดูดีๆดีลนี้ผมเชื่อว่าจะมีบทสรุปในเร็วๆนี้ให้ติดตามกันนะครับเรื่องนี้สนุกแน่นอนแล้วก็พี่ตองย้ายทีมเนี่ยจะเป็นเรื่องฮือฮาแล้วก็เป็นบิ๊กดีลเลยแหละอ่ะก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันด้วย มุ่งสู่ 30,000 ซับไปด้วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์และอย่าลืมนะครับร่วมกัน สนุกกันได้ ผมมีเสื้อตูดูบอลไทยคอลเลกชันใหม่มาแจกกัน1รางวัลกติกาง่ายๆนะครับก็เพียงแค่คุณเนี่ยกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยพร้อมกับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าทำไมคุณชอบดูฟุตบอลไทยคอมเมนต์ไหนถูกใจผมผมจะไปกดหัวใจแล้วคอมเมนต์ตอบซึ่งคุณจะได้เสื้อตูดูบอลไทยคอลเลกชันใหม่1รางวัลและผมจะส่งให้ถึงที่เลยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยและย้ำอีกครั้งอันนี้เป็นมุมมองความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามากันได้และช่วยกันกด Subscribe ด้วยคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ